วิ่ง
ฮะ
เดี๋ยวให้มันวิ่ง
เดี๋ยวดักกันไปหลังนู้นเลย
กดกินเลย
อืม เยี่ยม
เยี่ยม เนี่ยโอผันนี้แล้วก่อน
ยิบ ยิบ
ศูนย์เซอร์วิสไทยแลนด์แจ้งให้ เราก็จะมีวัตถุประสงค์
เยี่ยมในวันความลึกกัน
ก็สามารถหา ของท่านประธาน01นะครับ ซึ่งเป็นบัตรตลอดชีพ ก็สามารถติดต่อเข้าไปที่ท่านนะครับ เป็นเสื้อโปโลเป็นเสื้อกั๊กนะครับแล้วจะ มีทั้งธงนะครับแล้วก็
บาดมือแล้ว ลงมาดูลงเบรกกันนะ
ไหนอ่ะ โอ้เออเออนั่นนั่นเออ เกะ
ออกเลยค่ะไปหนังโทนกันลูกจะโทนมั่วนะ
ไหน
โยนมากับรับเป็นตับนี้ ใช่ไหม
ได้ยินข้อความชัดเจนหรือไม่ครับท่านเจ้าหน้าที่31ชัดเจนครับ ทราบเลย Victor Tango Tango นะครับ รีบนะ
ท่านผู้ชม เขียมออกกีหลมอยู่
อย่าปีนอย่าปีน
ไม่กัน ต้องหามาอย่างยัง
อะไรแล้ว
เดี๋ยวหาไปล้างมาเอาไปได้มาเลย จริงมาเปิดลุกเลย
เดี๋ยวทุ่มมาไว้พอทีได้
มา
เด็ก
ไปเร็วไปเอาลูกไปเอาทีมา
หาแล้ว หาดื้อที่คนเนี่ย
เอาตาเขีย
ดินไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวเขี่ยงลงไป
เดินลงไปเลยกี่
ไม่พี่ตอนนี้
ไม่มีว่าเดินหนึ่งทีละ
ห้อยได้ โอเคห้อยร่อยดี
กินมันได้กินตรงนี้ไง
ไม่ได้ใครเอาไม่ทัน
แจ้งเปิดสถานีพม4 ว35
โอ้ ไม่ว่าเยอะเจียมขึ้นเร็วไม่มีอะ
ลองมาอย่างว่าเขาอ่อยอ่อย
กรณีกลุ่มชุมนุมคาร์ม็อบบริเวณซอยลาดพร้าว 70ได้เคลื่อนออกจากซอยลาดพร้าว 71 เป็นที่เรียบร้อย
ห้าจิมขึ้นไปได้เร็ว
เข้าถนนเลียบ
เอาตรงนี้ก็พอแล้ว
เป็นแค่เราตรงนี้ มันไม่ได้ลื่นเลย
ไปเจอสไลเดอร์ให้มา กดยืนเลย
เจ็บ
จีตรงนี้ไปตรงนู้นทำไมตรงนี้ก็มี
เอาไปทางนี้
จับเลยนะ
จับสีห้างก่อนนะ ไป ครอบมือไว้แทน
บอลดูจะไป
แย่โยมอยู่ทางนี้เลย
เยี่ยโยโยม
ไปโตเลยนะ
ไม่รู้ แต่ไม่รู้ ไม่รู้
ทำพอฉับข้าม มันลึกนะ มันหลืนเทเลย มันเป็นไงแดงขึ้นน้องนี่ ไอ้น้องนี่
ลองเดินมา
นั่งอะไรเป็นนั่งก่อนเลย นั่งไป